วิตเจ้าหนุ่ม สีสุธา
และนั่งคนเดียวเลยหน้ามึงสดจัด
มาอยู่ตลาด วิชา
หายรู้จักแป้งบนหน้ามึง
ไอเรื่องความรู้ เราต้องหา
แต่งบาง
ต้องฟันฝ่า ฝึกฝน ทั้งทวนดาบ ก็จับตี อีกทั้ง กระบี่กระบอง
ๆมักง่ายทั้งบ้าน
ทั้งลบล้อ จอจ้อง เมื่อเรา มีต้องผจญ มีความรู้ รอบตัว ต้องใส่ ในหัวในใจ มีความรู้ แล้วจะสบายทั้งเบื้องปลาย เบื้องต้น
เขามีพ่อ มีแม่ ตัวผมไม่แล เห็นใคร ตัวผมเกิดที่ไหน หรือเกิดตามชายถนน ไม่มีสมบัติพัสถาน ไม่มีบ้าน จะพัก เกิดเป็นหนุ่มมันกลุ้มหนัก ไม่เคยมีรักสักคน
เจ้าวาด
ผมเกิดมา ยากจน ก็เหมือนกับคนที่กระจอก จะปลูกต้นรัก ก็กลัวไม่ออกกลัวไม่มีดอก มีผล จะมีสาวใด ใจดี เอ๊ะอยากมีเมียแถวแถวพยุหะคีรีสักสามคน
โอ้ย เยอะไปเปล่าสามคน
เบล เอ็กโคมันเยอะมากเลย
คงเบียดลม น้องกราบ ขอบคุณครับ ท่านที่มา คงเพชรลง ลานตา มอบความหันษา เกษม ตาเป็นครู ผู้สอน ให้ลองก่อน ไล่ลำตาโบราณ
เร็วๆเพื่อนจะหลับแล้ว
ให้จดจำบทลองลำทุกแรง ทั้งบีเอ็มรถเบนซ์ จะลองแรงให้กับตา จงมองหลาน อยู่บนฟ้า สายเลือดของตา คนเข้ม น้ำเพชรศรรามน้ำเพชร ตามด้วยรถเบนซ์บีเอ็ม ขอฝากเสียงเป็นการสด ทุกท่านทั้งหมด ที่มา ให้รวยเงินล้าน กันทั่วหน้า รวยทั้งพ่อค้า แม่ขาย ใครมาดู หนูคืนนี้ ให้เป็นเศรษฐี เมืองไทย
ขอให้รวยกันทุกคนครับ
เดี๋ยวรับรางวัลก่อน เอาเดี๋ยวรางวัล เออขอบคุณครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง ผมปลื้มจะร้องให้ฟัง
ครับ ครับ
แล้วก็เตรียมควักกระเป๋าตังค์
นี่เตรียมตังค์ด้วย
คนที่มาฟังครับหนูร้อง ให้ท่านมีลาภและจงเจริญ
ขอบคุณครับ
รวยทั้งเงิน ทั้งทอง
เบลเบล
พระเอกคนโต ชื่อโชกุน
ขอบคุณพี่สาว
โชกุน
ผมขอขอบคุณนะครับ
เออรับรางวัล
ผมยังขาดแคลนแฟนคลับ ขาดคนต้อนรับ อย่างไร หลับเวลา มากัน ผมขอขอบ
โอ้พี่สาวขอบคุณครับพี่เมย์นะ ขอบคุณพี่สาวโรงเรียนนะ
เป็นเรื่องปะปะชาย
ขอบคุณครับ
มาเอาไว้คาวะ
กด
เขาเป็นพี่จะพัก มึงที่บ้านไอ้บนให้เราดูแลเจ้าฉัน อ๋อที่บ้านจน
ฟังรู้เรื่องเลย
เออ
อ่ะก่อนอื่นนะครับ อันนี้เจ้าวาดฝากมานะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ
อุ้ยเบน
ผลิตภัณฑ์เทวาภิรมย์นะครับน้ำหอมไทยโบราณหรือเรียกขานกันว่าน้ำปรุงนะครับ